ว้าย shit. นี่ถั่ว เอาปะ ใหญ่แล้วอ่ะ Over again. Oversize again. เอ้ยมันสู้ดีจังวะตัวนี้ Good fighting, bro.
Yeah.
What kind of fish? Same?
Trevally.
You think Trevally?
Yeah.
I think so. สู้มาแล้วประมาณเกือบ10 นาที แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร ผมไม่มีแรงหรือว่าปลามันใหญ่ก็ไม่รู้ เฮ้ย น่าจะพอสมควรเลยตัวนี้ เห็นแล้วขาวๆมาแล้ว
Hello, golden.
อุ้ยใหญ่จัด
Oh, giant one.
Giant. Wow, shit, so big. <laughs> Oh shit.
අර අලාෆින් තනෝ.
ใหญ่จัดตัวนี้ ว้าว ใหญ่มากตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเทเวอรี่แต่ว่าผมก็มองเป็นตะคองนะตะคองไหม
ตะคองเหมือนตะคองเหลืองอะ
ตะคองเหลืองนะตัวนี้น่าจะมีสัก7กิโล8กิโลได้
เหลือกี่กรัมพี่
นะครับตัวนี้เหยื่อผมใช้60กรัมน้ำ50 deep frying เบ็ดตัวนี้ที่เอามาทดสอบกัน ตัวนี้เป็น VS นะครับ5007นะครับนี่นะฮะ 4O ตัวนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันขนาดแค่ 2O 2O นะครับ นี่นะครับเบ็ดตัวใหม่ล่าสุด นะครับโอเค โอเค นี่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผมจะมาทำ ต้มยำปลาที่เราตกได้นะครับ ให้เขากินกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่า น้ำจืดมันมีน้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พื้นที่ที่ทำเนี่ยเราก็เกรงใจเพราะว่าเรือเขาเป็นเรือบิ้วแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นโฟมเป็นอะไรหมดแล้วผมก็กลัวปัญหาที่ว่า เรือเขาสกปรก ก็ต้อง พยายามที่ว่า ไม่ให้สร้างปัญหากับเรืออย่างนี้แล้วกัน นะ นี่ก็จะเป็นพวกต้มยำที่เราจะทำให้เขากินกันวันนี้นะครับ นี่เครื่องก็ผมเอามาจากเมืองไทยด้วยนะเขาก็ อยากลองฝีมือเราด้วยแล้วอีกอย่างนึงเขาก็ชอบอาหารไทยด้วยนะคนที่นี่ ย้อยปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มปุ้มปั๊ม
เมนูอะไรครับ
โอ้ it's very dirty
ต้มยำ วันนี้เราจะมาทำต้มยำ
ปลาอะไรครับ
น่าจะเป็นปลารวมอะค่ะ เราจะทำต้มยำเป็นอาหารไทยนะคะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำปลา นี่นะคะพริกขี้หนู ใส่เลย เพราะคนที่เนี่ยทานเผ็ดมาก
ก็จะมีกระพงเขียว อะไรวะเหมือนกับปลาหนวดคาวฤาษีอะหางบ่วง
หางบ่วง
แชกำน้อยๆ กระมงดีๆนี่เองแหละ เดี๋ยวจะดูว่าเป็นไง
เพิ่งได้เลยนะพี่สดๆด้วยนะ
ได้มาเมื่อ3 เดือนที่แล้ว
ต้มยำ เราก็ไม่รู้นะคะ รสชาติเป็นยังไงเนี่ย แต่รู้ว่าอร่อยแน่นอน แล้วก็หมดแน่นอน เพราะว่า ต้มแค่อย่างเดียวไม่มีตัวเลือก แล้วก็ทั้งวันไม่ได้กินข้าวด้วย ยังไงก็ต้องกินนะคะ กินไม่ได้ไม่อร่อยก็ต้องกิน ต้มยำปลารวม
ต้มยำปลารวม
อร่อยด้วยนะอร่อย อร่อยไหมครับ
ร้อนหมูแซ่บมาก
เปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำเปรี้ยวตามเปรี้ยวตบท้ายอีกทีหนึ่ง ยอด อร่อยมาก
รอแป๊บนึงนะครับ
นี่นะคะ เนื้อปลาคือปลาสดอะทำอะไรก็อร่อย นี่อันนี้เป็นปลา เก๋าหางบ่วง ได้มาปุ๊บจัดการแล่ทำเลย นี่นะคะแล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นปลารวมจำยี่ห้อไม่ได้แล้ว
ดูยี่ห้อเลยนะ
สุกแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้ว
ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆผมก็ชิมอยู่นะครับ เอา It's okay.
โอเค
Really tasty? Are you sure?
Yes, very tasty.
Good. Yeah.
นี่บอกด้วยสิหลังจากที่กิน
โอ้โห แพะหัวเป็นหัวเลยพี่
แต่อร่อย
แอนนอนปั๊ม ปั๊ม อ่ะ อุ้ยอ๋ออุ้ยนึกว่าอุ้ยโอ้
โอ้
ยกคันอีกพี่ไก่ยกคันอ่ะโอเควางครับให้มันสู้วางนะ ยกเลยยกเองเลยยกเองเลย ยกเองเลย ลองกันหักนะ โอ้
ว้าว
อ่า ก่อน ก่อนล่างก่อนล่างก่อนล่างโอเค คู่หน่อยครับ
อย่าซีกนะคะ CLF
เช็คอิน
มีเจ้าฟิต
โอ้ปลาเก๋า
มีเจ้าฟิตจริงด้วย ใหญ่ด้วย
มาเทียบกันหน่อยสิ
เดี๋ยว
ดูเบ็ดดิ เบ็ดเข้าทะลุเลย HB 760
เป็นแมงหมด ไม่กล้าจับเดี๋ยวฟันแม่ง คิดที่ดู เบ็ด HV 760เห็นไหม บางแต่คมได้ใจเลยเนี่ย
อ้าวแล้วเนื้อปลาไปกองอยู่ตรงนี้
วิดีโอก่อนนะวิดีโอก่อน
เห็นไหม ตัวนี้หย่อนลงไป แฟตบอย คว้าเลย ไม้แรกเลยเข้าถึงหมายปุ๊บกดเลย ยังไม่ทันสโตกขึ้นมาเลย เคาะนิดเดียว น้ำ50แฟตบอยเหยื่อตัวใหม่ ลองดูเนาะ เหยื่อต้นแบบไม่รู้ปลาอะไร น่าจะเป็นบาราคูด้า ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ย green jobfish Fat boy
Boy is very good no.
Yeah Fat boy ไอ้โรเบอร์เมื่อกี้ผู้ที่ลาก action ไง ตัวเมื่อกี้อ่ะผู้เขียวอ่ะ แต่ไม่รู้ปลาอะไรอยากรู้เหมือนกัน
วัว
เยี่ยวัวมันกินทำไมเนี่ยปะโถไอ้กูเหี้ยเอ้ยมีกระโดดด้วย เอาขี้แตกเลยเยี่ยวัวเอา แม่งเอ้ย ที่ไอ้ผู้ยางตัวเมื่อกี้ไง
จะตัดไปครับ
เนี่ยผู้ยางเมื่อกี้ที่เทสเนี่ย นี่ครับกับเบ็ด VS 5007ตัวใหม่ที่เป็นสามเหลี่ยมนะ คมทะลุเลยเนี่ย ทะลุมากเลยตัวนี้เนี่ยดูดิ ปล่อยไปไอ้วัวกู ละเสียวมากเลยตอนนี้เนี่ย โดนเข้าไปแล้วแบบมันทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ กลัว
แล้วมันครีมยาวๆเลย
ครีมยาวอยู่ไหน โอ้กลัวมากเลยตอนนี้ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยไงก็ไม่รู้ ตัวละแยงเลย Yeah, no problem.
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสวยป่ะตัวนี้ How cook this one? อุ้ย สวยจริงว่ะ ครับเพื่อน เป็นไง เห็นยังตั้ง
เห็นแล้วครับ
อันนี้คือการตกปลาแบบ ท้องถิ่นนะฮะ นี่เขาเรียกปลาอยู่นะครับ นี่ตอนนี้เห็นไหมเห็นไหมนะฮะสนุกไหมดูดิ ดูดินะฮะก็คือการที่แบบก็ใช้เหยื่อปลอมเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า ไม่ได้ใส่เหยื่อคือการตกแบบสไตล์แบบ tuna fishing นะครับดูนะฮะเห็นไหมฮะดูทุเรศ tradition fishing นะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เป็นไง เห็นไหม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 ครับนี่นะครับคือภูมิปัญญาชาวบ้านนะที่นี่เขาตกปลากัน100%เลยฮะ โดยเฉพาะที่หมู่เกาะที่ผมมาพักที่นี่นะฮะคนตกปลาเฮ้ยนี่เห็นไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหมโอ้ยเห็นไหมเห็นไหมไม่ใส่เหยื่อเลยครับ ดูดิเห็นไหมครับ นี่เป็นไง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 ดูเป็นไงเป็นไงเห็นไหมเนี่ย
ลงเรือแม่นมากอ่ะ
ดูใช่เขาลงเรือแม่นมากดูดิเห็นไหม
โอ้โห
สังเกตนะฮะดูนี่ฮะไม่มีการมองด้านหลังเลยนะฮะเห็นไหม
ตาหลังเลยอ่ะ
ไม่มีการมองด้านหลังเลย ไม่มีมองเลยด้านหลัง โอ้ยดูดิดูดิโอ้โหดูดิครับเป็นไงนะฮะมีคนคัดท้ายอะไรพร้อมเรียบร้อยเนี่ยคนนั้นคนเดียวเก่งคนนั้นเก่งมากเลยนะโอ้โหดูดิเห็นไหมมันกันใหญ่เลย
เกี่ยวปลาเพื่อนด้วยนะ
โอ้โหเพื่อนๆดูน่าเอ๊ะหล่นไปอีกแล้วหล่นไปอีกแล้ว นะ
ไปก่อน
เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะคือความที่เขาปลาเขาเยอะมากนะฮะเห็นไหม เยอะมากเลยนะฮะจะไปเกี่ยวตรงไหนก็แล้วแต่นะฮะนี่ฮะแต่ว่าของเราเนี่ยมันมีเงี้ยงมันจะหลุดยากแต่ของเขาที่เขาตกกันเนี่ยมันไม่มีเงี้ยงเขาถึงทำให้ปลามันหลุดแล้วปลามันจังหวะปลามันจะดิ้นจะหลุดเองนะฮะแล้วก็ตกต่อได้เลยนะครับโอเค thank you bro คือที่เนี่ย ผมจะบอกให้ฟังว่ามันมีความสมบูรณ์ขนาดไหนแบบ
ไกลไป
ไม่มีตะข่ายไม่มีลอบนะฮะ เบ็ดลาวเคยเห็นมีอยู่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบ็ด100%เลยคือ คนที่เนี่ยนะฮะเขาจะตกปลาแบบ100%จริงๆเลยนะที่ทุกอย่างทุกเกมเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวเหยื่อสดการ jig ตอนนี้ jig กำลังมาแรงที่นี่นะฮะแล้วก็การตกปลาแบบพื้นเมืองแล้วกันนะฮะง่ายๆนะฮะแล้วก็ การตกแบบทูน่าแบบเป็นอุตสาหกรรมเลยจริงๆนะเพราะเรือทูน่าที่นี่ใหญ่มากแล้วก็เยอะมากเลยนะฮะเนี่ยฮะเขาสงวนไว้จริงๆเลยนะที่นี่ทำให้มีความรวมสมบูรณ์ยังคงเพียบพร้อมอยู่นะฮะเป็นเวลาช้านานจนถึงปัจจุบันถือว่ายาวนานมากนะฮะคือกฎหมายเขาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะฮะที่นี่ไม่มีการวางตะข่ายผมชอบมากไม่มีอวนลากไม่มีอวนลุนนะฮะไม่มีอวนดำด้วยนะฮะทุกอย่างไม่มีเลยนะฮะ ดีมากเลยฮะสนับสนุนจริงๆนะฮะปลาก็ไม่มีเลยนะฮะ <laughs> มีปลาเยอะโอเคครับ
เดี๋ยวตอนเย็นไปทำอะไรไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวจะไปทำข้าวต่อแล้วกันนะฮะวันแรกแล้วนะฮะวันนี้เรายังเหลืออยู่ที่นี่อีก 3-4 วันแล้วกันนะผมไม่แน่ใจนะฮะ ว่าจะไหวเปล่านะฮะโอเคโอเค let's go bro thank you so much.
ปลาที่นี่โหดมาก
เราต้องช่วยแล้วมั้ง
โอเคอุ้ย